ท้า Agile Coach มาทายศัพท์สุดโหด จะถูกคนละกี่ข้อ ไปดูกัน
ตัวชี้วัดที่แสดงว่าทีมสามารถทำ story และ task เสร็จตาม plan หรือไม่
ตัวชี้วัด เปอร์เซ็นต์ completion
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย เอาลืมกด
รายการของงานที่ต้องทำเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ เช่น ฟีเจอร์ใหม่ การแก้บั๊ก
Product Backlog Item
ถูกต้องค่ะ checklist ในการตรวจสอบความพร้อมก่อนที่จะเอางานเข้า sprint
บี ดี โอ อาร์
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ตัวชี้วัดที่แสดงความเปลี่ยนแปลงของ velocity
Velocity Change
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณครับ
หลักการที่ใช้เขียน story ที่ดีมีอิสระต่อการทดสอบได้ และทำเสร็จได้ตามกรอบระยะเวลา
อุ๊ย Invest ค่ะ
ถูกต้องค่ะ การแสดงแผนงานใน sprint ในอนาคตว่าจะมีงานอะไรบ้าง
เอ่อ Product Backlog Refinement ค่ะ
ไม่ใช่
Sprint Roadmap ครับ
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยผมได้เฉย
การกำหนด priority ของงานเพื่อจัดการกับงานที่เร่งด่วนมาก และเข้าคิวงานชิ้นที่สามารถรอได้
Class of Service ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แบบสำรวจความพึงพอใจในทีมงานว่ามีความสุขดีหรือไม่หรือต้องปรับปรุงอย่างไร
Team Barometer
ถูกต้องค่ะการยอมรับว่าระบบทำได้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้
ขอบคุณครับ
จึงจะถือว่าสำเร็จและส่งมอบได้
โอ้กดค่ะ <laughs> Acceptance Criteria ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไหนๆเพื่อนรู้ศัพท์คำไหนกันบ้างคะ บอกกันหน่อย รอบหน้าอยากให้พวกเราชวนทีมไหนมา คอมเมนต์กันได้เลย